ทุกคนของชิ้นนี้มันเท่มากๆเลย ไม่มีไม่ได้แล้วสอนรับมงกุฎสีม่วงฮาโลวีนสุดเท่บอกเลยของชิ้นนี้เขาแจกเพียงแค่ สามพันห้าร้อย ชิ้น เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ และการที่น้องนะคะจะได้ของฟรีชิ้นนี้นั่นก็คือ น้องๆนะคะจะต้องไปตีบอสในโลกที่ สาม คือตัวที่ สาม นั่นเองนะคะ จากนั้นน้องๆจะต้องอยู่ใน map นี้เป็นเวลา หกร้อย นาทีค่ะ หกร้อย นาทีเนี่ยจะเท่ากับน้องๆจะต้องอยู่ใน map นี้เป็นเวลา สิบ ชั่วโมงนั่นเอง และ quest สุดท้ายเนี่ยน้องๆจะตีบอสตัวไหนก็ได้นะคะจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัวค่ะ ซึ่งเป็นบอสตัวไหนก็ได้จะเป็นบอสในโลกที่ หนึ่ง แบบนี้ก็ได้นะคะน้องๆ เพราะว่ามันค่าพลังมันน้อยสุดนะคะ มือใหม่ก็สามารถเล่นได้เหมือนกันเอาเดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าน้องๆจะต้องตีบอสตัวไหนนะคะ ในโลกแรกนะคะน้องๆไม่ต้องตีโลกที่สองก็ไม่ต้องตี ไปตีโลกที่สามในตัวที่สามนั่นเองค่ะ นั่นคือ quest ที่หนึ่งของการที่จะได้ของฟรีชิ้นนี้นั่นเอง รีบมาทำตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ